สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบกันอีกแล้วเนาะ กับทันวาพาสวบเนาะ พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง อย่าเดิกแหน่จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เมียไปตลาดซื้อกบมาป่น กบนาบ้านเฮาเด้อจ้าเด้อ กบเนาะ ป่นกบ กับขาแกล้มก็มีลวกดอกแคพี่น้อง ลวกดอกแค มะระขี้นก แล้วก็ผักหอม บักแตง ขาดบ่ได้ก็คือปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งปลา มาเด้อ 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 ข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกคนมากินนำกันเด้อ มา ลงมือกันเลยเนาะพี่น้อง มันสิแซ่บส่ำใด ป่นกบ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ เพิ่นว่า จัดคำใหญ่ๆ ให้แหน่ เอฟซีว่า ยองกันเด้อพี่น้อง แซ่บ ปกติก็มักป่นกบอยู่แหละเนาะ มาพี่น้องมากินนำกัน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แซ่บเด้อ แซ่บเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ป่นกบ ป่นกบ บ้านเจ้ามีป่นกบบ่ มีกบบ่ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ปิ้งปลาสะกาง มาพี่น้องมากินนำกันเด้อ สวบได้ทุกที่เพิ่นว่า มักขมๆ หวานเป็นลม ขมเป็นยา มาพี่น้อง มาพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง FC เด้อ FC ทันวาพาสวบเนาะ แล้วก็ FC ทางมนโทพาสวบ ทุกผู้ทุกคนเด้อ มาพี่น้อง มากินกันมา ป่นกบ ป่นกบ แซ่บๆ แซ่บๆ ป่นกบนาบ้านเฮานี่แหละ ขออนุญาตเด้อ ผู้ใดบ่กินกบ พี่น้องทางกรุงเทพฯ กรุงไทยกินกบอยู่บ่น้อ พี่น้องแรงงานลาวที่จะทำงานอยู่ประเทศไทย ได้กินป่นกบอยู่บ่น้อ มะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ป่นกบ มาพี่น้อง มากินนำกัน มา มา มาเด้อ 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 ลวกดอกแค บางคนก็บ่ถูกใจ ว่าเป็นหยังคือว่าเว้าไวแท้ว่าซั่น บ่ให้เว้าหลาย ก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยตามสเต็ป หัดมือใหม่ มากินนำกันพี่น้อง ซดน้ำป่นกบก่อน แซ่บ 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 มาพี่น้องมา บ่ได้พี่น้อง เวลามักใส่ของขมน่ะ แซ่บ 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 ขมอำลำ ขมอำลำ ซดน้ำป่นกบ มาพี่น้องมากินนำกันมา ลางคนก็บ่กินข้าวแลงเนาะ ข้าวน้อยนี่อดบ่ได้ กินได้คู่คาบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาคนเฮ็ดงาน ทำงาน หาเช้ากินค่ำ คันบ่เฮ็ดก็บ่มีแฮง คันบ่กินก็บ่มีแฮง ว่าซั่นซะ ดอกแค ดอกแคพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ ผักชีไพ คุยป่นกบตอนใหญ่ๆ บักพริกหลอเมียเฮ็ดให้ ไปไสบ่ได้ ย้อนเมียผู้เดียวน่ะงาม ทั้งงามทั้งใจดี เฮ็ดอาหารก็แซ่บ เอาใจผัวทุกอย่าง แซ่บหลาย แซ่บแฮง สบายดี สบายดีพี่น้องเด้อ FC เด้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ สบายดีเด้อ มา มา ยั่วๆ นำกัน จะได้ลาคลิปไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ